พากันไปดูความม่วนจอยในพื้นที่ที่ยังคงตึงเครียดหน่อยค่ะคุณผู้ชมพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษแน่นอนว่าการทำงานมันมีความเครียดทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านที่อยู่ย่านกันด้วยงั้นก็ต้องเติมรอยยิ้มเติมเสียงเพลงให้กับชีวิตกันหน่อยค่ะ
อืม
ม่วนหลายม่วนยี่หลีสวดๆให้แน่
อืม
ปรบมือให้หน่อยค่ะบรรยากาศสุดคึกคักเลยค่ะคุณผู้ชมยิ่งคุณป้าเสื้อฮาวายนุ่งสิ้นนะอุ้ยเต้นดีแฮงเต้นดีเหลือเกินนะคะสนุกสนานมากจริงๆนี่คือการเติมรอยยิ้มเติมเสียงเพลงให้กับทั้งบรรดาพี่ๆเหล่าทหารแล้วก็ชาวบ้านผู้อพยพด้วยตอนแรกพี่กิ้งดูไกลๆนะคุณพี่คนร้องอ่ะพี่บอล
อืม ครับ
นึกว่าลุงตู่มาร้องเพลงให้ฟัง
<laughs> หน้าคล้ายใช่ไหม
โอ้ หน้าคล้ายเลยค่ะเป็นพี่ๆทหารนี่แหละนะคะที่ร้องแล้วก็ชวนคุณย่าคุณยายลุกขึ้นมาเต้นมาฟ้อนมารำกันเครื่องดนตรีนะไม่ต้องมีกี่ชิ้นหรอกนี่
เออ
มาม่วนมาจอยกันก็ได้แล้วนะคะคลายความเครียดกันไปได้หน่อยค่ะเลยขอตั้งชื่อให้ว่านี่คือคณะมทบ21บันเทิงศิลป์
อืม
ตั้งชื่อคณะให้เลยนะคะนักร้องเนี่ยก็หล่อ หล่อนึกว่าพระเอกหมอลำลูกคออีสานขนานแท้แล้วดีกรีไม่ธรรมดานะ
ยังไง
เป็นพันโทที่ร้องหมอลำได้นิดหน่อย
โอ้โฮระดับนายพันร้องหมอลำได้เลย
พันโทมานิตร่วมรถค่ะเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนนะคะได้รับมอบหมายจากพลตรีวิชิตมักการุณผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่21ว่าให้มาทำการแสดงหน่อยปะ เนี่ยเอาไม่ต้องมีเวทีมากเนี่ยเอาทำแท่นทำนั่งร้านขึ้นมาขึ้นไปยืนไปร้องไปรำชวนชาวบ้านลุกขึ้นมาม่วนซื่นนี่ไงไม่ต้องมีเวทีเลยเห็นไหม
อืม
นั่งกันอยู่กับพื้นเนี่ยร้องรำต่อกลอนกันได้ก็พอจะผ่อนคลายกันไปได้หน่อยค่ะคุณผู้ชมนอกเหนือจากรอยยิ้มเสียงเพลงเสียงปรบมือที่บรรเทาเบาบางความรู้สึกในใจแล้วยังมีของบริจาคด้วยนะคะก็ทยอยกันไปค่ะมีผู้ใจบุญนะคะร่วมสมทบเครื่องอุปโภคบริโภคมายังผู้ที่กำลังต้องการสิ่งของเนี่ยนั่งรอกันอยู่ตรงนี้มีทั้งเด็กมีทั้งคนชราแล้วก็มีทั้งผู้ป่วยนะคะก็เอามามอบให้กับทางศูนย์อพยพแห่งนี้เติมกำลังใจให้กันในวันที่ทุกคนเนี่ยเขากลับบ้านไม่ได้
อืม ครับ
ปกติอยู่บ้านโอ้ยคุณย่าคุณยายมีทรานซิสเตอร์
อืม
เนาะเปิดเพลงเต้น entertain ตัวเองได้แต่พอมาอยู่ตรงนี้มันตึงเครียดไปหมดนะ
ครับ
จะกินจะนอนจะเข้าห้องน้ำมันไม่ใช่ที่บ้านตัวเองเลยค่ะ
อืม